รู้แหละจะถามเรื่องว่าเมื่อไหร่จะแต่งอะไรอย่างงี้ก็คือยัง
จะพอเลยเหรอ
คือหมายถึงว่ามีคุยแตะๆกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ยังไม่ได้แบบ
มีคุยด้วยเหรอ
เฮ้ย แต่ ยังแบบไม่ได้ไปคุยกันถึงเป็นจริงเป็นจังอะไรอย่างเงี้ยแบบหมายถึงว่าคุยเรื่องที่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้ว่าแตะยังไงคะ
เฮ้ยไปลงรายละเอียดไม่ได้นะ
เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวเราแตะมากกว่านี้ก่อนถึงจะมาแชร์ได้ ก็เกือบเกือบ4 ปีก็เอาจริงเฟย์ยังรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วเลย เวลาผ่านไปเร็วมาก
อืม ใช่ครับ
ก็ดีค่ะ ดีเหมือนเดิมเหมือนวันแรก
ที่ผมก็บอกเขาอ่ะเราก็มองไกลนะอะไรอย่างเงี้ยจริงจังมองไกลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดจะมาถึงจุดที่ว่าคุยกันว่ามันจะอะไรยังไงเมื่อไหร่อันเนี้ยยังก็เดี๋ยวรออย่างที่ผมเคยตอบไปอ่ะ
ค่ะ
ตอบต่อพี่นักข่าวต่อหน้าพี่นักข่าวหรือต่อหน้าเฟซก็เหมือนกันก็คือแบบก็รอจังหวะที่มันเกิดขึ้นที่เหมาะสมระหว่างเราสองคนแล้วก็ครอบครัว
คุกเข่าล่ะ
ก็ให้มันวันนั้นมาถึงก่อนเนาะแล้วเราก็ดูกันอีกทีเนอะ
ไม่มีคำว่าคุกเข่าสำหรับผมอยู่แล้ว
เออ
ผมไม่มีผมก็เลยแบบว่าผมก็ยื่นเลยผมว่าไม่ต้องมานั่งใช่ไหม
จริง
คุกเข่ามันเลี่ยนใช่ไหม
เดี๋ยวเรารอดูเดี๋ยว
เท่ๆอย่างเรา
ก้มกราบเลยแหละผมอะ
แต่งกับฉันเถอะ
<laughs> อย่างนี้เลย
เราโอเคไหมไม่คุกเข่า
รอดูรอดู
หยอกหยอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมว่า
คือหวานฉ่ำมาก
เอางี้ถ้าเกิดตราบใดนะที่อเล็กกับโบยังไม่แต่งอ่ะ คู่นี้มันคงยังมาไม่ถึงหรอกเพราะว่าความรักความหวานของคู่นั้นอ่ะมันแบบพุ่งทะลุจอจนควรจะแบบคุกเข่าขอแต่งงาน กลางรายการอาหารของอเล็กได้แล้ว
มาคู่กันค่ะหลายคนบอกว่าเนี่ยเกือบ4 ปีแล้วความรักเป็นยังไงบ้างคะอัปเดตนิดนึง
ก็โอเค อ่ะ
ให้คุณพูดก่อน
คุณอย่าไปยิ้มแย่ๆนะเดี๋ยวเขาแบบจับสั่งเขาแบบเดี๋ยวนี้เขาชอบใช่เดี๋ยวนี้คือเวลานักข่าวอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้แบบว่าเอาที่คำตอบนะเขาดูที่อาการ
เดี๋ยวนี้ใช่ไหม ก็เปล่านี่ไม่ได้
สุกงอมไหมสุกงอมยังสุกงอมได้ไหม
ก็โอเคครับโอเคแหละหมายถึงว่า ยังไม่ได้รู้แหละจะถามเรื่องว่าเมื่อไหร่จะแต่งอะไรอย่างงี้ก็คือยัง
จะพอเลยเหรอ
คือหมายถึงว่ามีคุยแตะๆกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ยังไม่ได้แบบ
มีคุยด้วยเหรอ
เฮ้ย
เอ้ย
แต่ ยังแบบไม่ได้ไปคุยกันถึงเป็นจริงเป็นจังอะไรอย่างเงี้ยแบบหมายถึงว่าคุยเรื่องที่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้ว่าแตะยังไงคะ
เฮ้ยไปลงรายละเอียดไม่ได้นะ
เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวเราแตะมากกว่านี้ก่อนถึงจะมาแชร์ได้ ก็เกือบเกือบ4 ปีก็เอาจริงเฟย์ยังรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วเลย เวลาผ่านไปเร็วมาก
อืม ใช่ครับ
ก็ดีค่ะ ดีเหมือนเดิมเหมือนวันแรก
อย่าตีแรงตีแรงแต่เขานึกว่าแบบโกรธอะไรกันหรือเปล่า
อ๋อเหรอดูมันดูมีอะไรซ่อนอยู่ใช่ไหม
จริงเป็นไงบ้าง เขาเริ่มแบบเกริ่นๆแล้วเป็นยังไงบ้าง
นะอ๋อเอาจริงๆมันแตะแตะแบบแตะแตะนิดเดียวจริงๆแต่เหมือนกับโอเคเราก็ คบกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็ด้วยอายุที่มันก็
แต่ก็คือหมายถึงว่าแบบ แต่คือหมายถึงว่าความจริงก็คือผมก็พูดกับเขาตลอดแหละว่าหมายถึงว่าที่ผมก็กับเขาอ่ะเราก็มองไกลนะอะไรอย่างเงี้ยจริงจังมองไกลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดจะมาถึงจุดที่ว่าคุยกันว่ามันจะอะไรยังไงเมื่อไหร่อันเนี้ยยังก็เดี๋ยวรออย่างที่ผมเคยตอบไปอ่ะ
ค่ะ
ตอบต่อพี่นักข่าวต่อหน้าพี่นักข่าวหรือต่อหน้าเฟซก็เหมือนกันก็คือแบบก็รอจังหวะที่มันเกิดขึ้นที่เหมาะสมระหว่างเราสองคนแล้วก็ครอบครัวทั้งสองฝั่งด้วย
จริงๆพี่วางแผนอีกสักกี่ปีดี
ไม่ได้คิดไว้อ่ะเนาะ
มันเป็นเรื่องของพวกคุณค่ะฉันยืนฟังอย่างเดียว
อย่ามา
อุ้ยแสดงว่าพร้อมแล้ว
เรายืนฟังอย่างเดียว
คือแสดงว่ารอเขามาของเดียว
พร้อมแล้วเหรอ
เปล่าไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นแต่ก็อยากฟังไปด้วยเป็นนักข่าวท่านหนึ่ง
อ๋ออยากฟังไปด้วย เออ
<laughs> ชาวเน็ตท่านหนึ่งอยากรู้เหมือนกัน
แล้ว
อยากทำอะไรบ้างคะอยากทำอะไรบ้างคะ
อ๋อเดี๋ยวนอกรอบแล้วกัน
ทำได้
เป็นไง4 ปีแบบรักเขามากขึ้นทุกวันหรือยังไงบ้างหรือ
ก็โอเคนะผมว่าก็ยังแบบเรียกว่าอะไรอ่ะเราก็ยัง
ดูแลกัน
ดูแลกันเหมือนเดิมใช้เวลาด้วยกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีแล้วแต่ช่วงบางช่วงที่แบบว่าทำงานเยอะๆต่างคนต่างยุ่งก็โอเคก็ manage เวลากันไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์ผมว่า ก็เหมือนเดิมนะแต่เราก็แน่นอนก็อาจจะ
ดีเหมือนเดิม
รู้ดีเหมือนเดิมอ่ะต้องแบบดีเหมือนเดิม
เออ
หมายถึงว่า เราแต่ที่แน่นอนคือเราอาจจะรู้จักกันมากขึ้นแหละนะอะไรมันก็รู้จักใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฟย์เป็นไงบ้างผู้ชายคนนี้ฮะดีตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้เสมอต้นไหมหรือว่าดีขึ้น
อ่ะเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ได้กดดันนะพูดเฉยๆ <laughs> เสมอต้นเสมอปลายค่ะพี่บอยก็น่ารักก็ดูแลเราดีมาตลอดเนี่ยดีเหมือนเดิมดีเหมือนเดิม
จุดไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยต้องปรับหน่อยมีไหมมีเรื่องที่ต้องปรับโอ้โห
โอ้โห เท่ไปอะไรอย่างงี้
อ๋
มีไหม
อ๋อเทพปะ
อ พูดได้เหรอคะไม่ใช่เราเล่นเราเล่นก็ไม่มีเอาจริงๆมันเหมือนกับระยะเวลาที่คบกันมามันก็ค่อยๆเรียนรู้กันมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็คือทุกคู่แหละมันก็ต้องมีการปรับจูนกันระหว่างทางอยู่แล้วซึ่งมันไม่ได้มีอะไรที่เป็นแบบหลักใหญ่ใจความอะไรมากก็เป็นแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆผู้ใหญ่สองฝ่ายมีเร่งๆถามๆไหมคะ
ก็เฉยๆเนาะ
เออ
คือ ไม่ได้ เอาจริงๆก็ไม่มีอ่ะแบบไม่ได้มีการมีไหมล่ะอ่ะ
แต่ก็มีแต่บ้างเหมือนกันแหละ
ความจริงก็
มีไหม
เฉยๆนะความจริงเขาก็คงมันแบบว่าเรื่อง
นี่แอบไปคุยกับแม่ป่ะเนี่ย
ของการ
แม่เฟย์
เรื่องของไม่มีเป็นเรื่องของการตัดสินใจของเขาคงยกให้เป็นเรื่องของการตัดสินใจของเด็กๆมากกว่าใช่ใช่ใช่แต่ว่าเขาอาจจะช่วยดูแหละผมว่า
<laughs>
อืม เป็นไงที่บ้านเราว่าไงบ้างคะคนนี้
ที่บ้านเหรอคะก็เอาจริงๆอยู่ในสายตามาตลอดตั้งแต่เริ่มต้นที่คบใช่ไหมคะจนถึงตอนนี้อะไรเงี้ยก็คุณแม่ก็ค่อนข้างรู้จักพี่บอยดีประมาณนึงแล้วก็สนิทประมาณนึงมีการแบบไปกินข้าวอะไรต่างๆแล้วก็บ้านเฟย์เป็นบ้านที่แบบสนิทกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีอะไรก็คือเล่าให้ฟังหมดก็ถือว่าไฟเขียว
พูดดีพูดดีไม่ใกล้ไม่ อืม
แม่มีเชียร์ไหมเชียร์มาเร็วๆเลยลูก
คุณแม่ก็อย่างที่บอกอะอายุเราก็เหมือนเขาก็คงรู้แหละว่าตัดสินใจเองได้แล้วอะไรเงี้ยถ้าแม่โอเคเอ้ยถ้าลูกโอเคแม่ก็คงโอเคอะไรประมาณนี้ก็คือปล่อยให้แบบเด็กๆเขาคุยกันเอง
ใช่
เด็กๆ
แต่มันจะมีหลายคู่นะคะ ที่แบบพอตัดสินใจแต่งแล้วก็รู้งี้แต่งนานแล้วเรากลัวจะเป็นแบบนั้นไหม
อ๋อ เราอ่ะคือ เราอันนี้เราพูดจริงๆนะคือเราไม่ได้ว่าจะแบบ ความจริงไม่ได้อยากไปแตะถึงคู่อื่นหรือว่าอะไรก็ตามหรือว่าไม่อยากจะพูดแล้วก็กลายเป็นว่าแช่งตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีที่บอกว่าเฮ้ยลูกนี้แต่งงานแล้วกับมันก็มีที่บอกว่าโอ๊ย พอแต่งไปปุ๊บแล้วกลายเป็นว่า ทำไปเร่งให้มันพังเร็วอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแต่งโดยที่ยังแบบเรียนรู้กันไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้น สำหรับผมแล้วผมเองนะผมรู้สึกว่าช้าแต่ชัวร์ดีกว่าถ้าถามผมนะ
แต่คนบอกว่าคู่เราคือหวานฉ่ำมาก
เอางี้ถ้าเกิดตราบใดนะที่อเล็กกับโบยังไม่แต่งอ่ะ คู่นี้มันคงยังมาไม่ถึงหรอกเพราะว่าความรักความหวานของคู่นั้นน่ะมันแบบพุ่งทะลุจอจนควรจะแบบคุกเข่าขอแต่งงาน กลางรายการอาหารของอเล็กได้แล้ว
คือเรียกว่าถ้าเกิดโบอเล็กแต่งปุ๊บเราแต่งเลย
ก็นั้นทำอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเลยว่าเฮ้ยกูต้องเอาแล้วเว้ยอะไรอย่างงี้
หมั่นไส้ไหมหมั่นไส้มันไหม
อะไรอย่างนั้น ไม่อยากจะพูดถึงคู่นี้อ่ะ
อยากบอกอะไรคู่นี้มั้งคะอยากบอกอะไรแบบโบอเล็ก
ความจริงแล้วอะผมอะกับอเล็กเนี่ยรู้อยู่แล้วอเล็กเนี่ยเป็นคนที่แบบค่อนข้างคลั่งรักมากอยู่แล้ว
อ่า
ส่วนโบเนี่ยผมก็รู้ว่าเขารักอเล็กมากแต่ก็เพิ่งจะมารู้ว่าเขาก็คลั่งกัน หนักมากเหมือนกันก็ ผมว่าศีลเสมอกันคู่นี้
อเล็กมีบอกไหมเมื่อไหร่แต่ง
เออมีไหม
ไม่ได้มีแต่ว่าโบก็พูดตลอดว่าหนูยังเด็กอยู่อะไรอย่างนี้ก็แบบว่าขอทำงานก่อนสัก2-3 ปีแต่ว่าพี่อเล็กปีนี้เท่าไหร่ละ
อเล็กก็ประมาณ35คือผมจะบอกว่า
พี่
ไม่ค่อยอย่างอเล็กไม่เคยพูดกับผมแต่ว่าอาจจะเป็นในกลุ่มผมก็ไม่เคยอย่างเช่นตอนเจมแต่งอ่ะ ก็แบบปิดปั๊บปุ๊บปุ๊บปับก็รู้ว่าเอาแต่งแล้วมันจะแต่งแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเออแบบไม่ได้มามีแบบบอกก่อนปรึกษาก่อนแต่ว่าไม่แน่เจมอาจจะคุยกับเกสอะไรเงี้ยเขาคู่นั้นเขาสนิทกันมากอะไรเงี้ย
เขาคุยกันสี่คนหรือเปล่า
เฮ้ย มันไม่มีกลุ่มนะหรอก
<laughs>
แต่เรียกว่าเราก็เชียร์อเล็กกับโบอยู่
เอาความจริงเขาก็ดูรักกันมากนะ
น่ารักน่ารักคู่นี้น่ารักมาก
ใช่แล้วก็ ดูเหมาะสมกันดีมากๆครับผม
มีเช็คดวงไหมว่าเมื่อไหร่ดีของคู่เรา
ไม่ดูอันนี้เป็นคนไม่ค่อยดูไม่ถนัดดูดวง
เชื่อในตัวเอง
เปล่า ไม่ถนัดอันนี้ไม่ถนัดดูดวง
แล้วเกิดเขามาคุกเข่าล่ะ
ก็ให้มันวันนั้นมาถึงก่อนเนาะแล้วเราก็ดูกันอีกทีเออ
ไม่มีคำว่าคุกเข่าสำหรับผมอยู่แล้ว
เออ
ผมไม่มีผมก็เลยแบบว่าผมก็ยื่นเลยผมว่าไม่ต้องมานั่งใช่ไหม
จริง
คุกเข่ามันเลี่ยนใช่ไหมเออ
เออเท่ๆอย่างเรา
ก้มกราบเลยแหละผมอะ
<laughs> แต่งกับฉันนะ
<laughs> อย่างนี้เลย
เราโอเคไหมไม่คุกเข่า
รอดูรอดูเออ
หยอกหยอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมว่าไอ้เรื่องนั้นมันก็เป็นแล้วแต่จังหวะผมว่าแต่ละคนก็มีสไตล์ของตัวเอง
อืม
อีกเรื่องหนึ่งพี่บอยแหละคนเป็นห่วงที่แบบว่าสองสามโพสต์แบบโพสต์แบบดูแบบเรื่องแบบรู้พวกครอบครัวแล้วแฟนคลับก็มาเป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้มีอะไรอันนั้นคือความจริงก็ลงครอบครัวเป็นรูปเก่าๆก็แบบไปเปิดดูในอัลบั้มแล้วก็มีพี่ส่งมาให้อะไรอย่างเงี้ยเห็นมันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
ครับเรามีงงๆไหมทำไมแฟนคลับมาเม้นอะไรแบบเอ้ยเป็นห่วงแบบใจอะไรแบบเนี้ยแต่ให้กำลังใจเรา
ความจริงผมไม่เห็นนะไม่รู้อาจจะมีแต่ผมไม่ได้ไปดูในเมนด้วยแหละ ก็เฉยๆไม่ได้อะไร
บางทีรู้สึกคนให้กำลังใจเราเยอะมากรู้สึกไงบ้าง
ความจริงแล้วว่าเรื่องคอมเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าบางทีทุกโพสต์แหละบางทีมันจะมีคอมเมนต์ที่ คนเราก็มีความคิดที่แบบต่างกันออกไปอ่ะเขาก็อาจจะมองอะไรคนละมุมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เฉยๆนะแบบไม่เคยรู้สึกว่าจะต้องไปลบหรือว่าไปแก้อะไรคือ ตราบใดก็ตามที่คอมเมนต์มันไม่ได้มาแบบทำร้ายหรือว่ามาว่าเราอะไรเงี้ยเราก็เฉยๆอะไรเงี้ยไม่มีอะไรครับก็แค่ลงก็ปกติผมก็ลงรูปครอบครัวอยู่แล้ว
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ